งาน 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 ไม่เพียงแต่เฉพาะงานโทรทัศน์ที่ทำเป็นงานอาชีพประจำเท่านั้น ท่านยังหางานพิเศษทำอีกหลายอย่าง แต่งเพลง งานประพันธ์ เป็นคอลัมนิสต์ตามวารสาร ออกวารสารขวัญดาว ทำหนังสือ ดาราภาพ งานวิทยุ รวมทั้งการเป็นครูพิเศษ สอนศิลปะตามโรงเรียนต่างๆ เช่น โรงเรียนเบญจมราชาลัย โรงเรียนสตรีวิทยา โรงเรียนสตรีประชากร โรงเรียนอนุบาลปฐมวัย ทั้งสอนฟรีและได้เงินทำทั้งนั้น ช่วงท้ายของการเป็นครูก็หันมาสอนวิชาจริยธรรมเป็นหลัก ชีวิตในช่วงนั้นจึงเข้าลักษณะทำงานตัวเป็นเกลียว ไม่ต่างกับหมาหอบแดด หรือหมากลางตลาดที่ต้องเที่ยววิ่งหากินซอกๆ กระทั่งร่วมกันสร้างภาพยนตร์ก็เป็นงานอีกอย่างในหลายๆ อย่างที่ท่านทำ ภาพยนตร์ที่ร่วมกันสร้างก่อนบวช ในขณะที่ท่านได้ลงมือปฏิบัติธรรมอย่างแข็งขันแล้ว และได้รับความนิยมชมชอบอย่างสูงสุด จนรายได้หลายล้าน ทำลายสถิติภาพยนตร์ไทยอย่างขาดลอย ก็คือ โทน การประสบความสำเร็จกับงานชิ้นนี้ หากจะเปรียบก็เปรียบได้ดั่งมารมาลองใจ ล่อหลอกเพื่อให้เกิด รัก รักพงษ์ ที่โลดแล่น โดดเด่น เต้นเร่า เลิศลอยอยู่ในวงการ โทนจึงเป็นบทบาทสุดท้ายที่ท้าทายให้ท่านลุ่มหลงเพลิดเพลินอยู่กับวงการมายา แต่อนิจจา ฤทธิ์แรงแห่งมายาหรือจะสู้ธรรมฤทธิ์ที่ท่านได้พากเพียรฝึกปรือมาดีแล้ว ผลงาน แพ้เกมชีวีสิ้นดีทุกอย่าง แต่ก็ภูมิใจไม่จาง ที่จิตของเรามิเลวพ่ายตาม ยังยิ่งยงเป็นใจดวงงาม แพ้ก็แพ้ชะตาทราม ดวงใจทรงความมั่นคง นี้คือเพลงผู้แพ้ เพลงดังแห่งยุค ที่แต่งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2498 แต่ผู้แต่งเป็นแค่นักเรียนโรงเรียนเพาะช่าง ที่ยังคงต้องถีบรถจักรยานส่งหนังสือพิมพ์อยู่ มีนามว่า รัก รักพงษ์ ด้านการประพันธ์ ท่านแต่งบทความไว้มากมาย ทั้งสารคดี เรื่องสั้น กลอน โคลง ฉันทลักษณ์ กลบท มีนามปากกามากมายหลากหลาย จนสุดท้ายเขียนหนังสือธรรมะเป็นเล่มออกสู่ตลาด ที่รู้จักกันดีก็คือ คนคืออะไร ทำไมสำคัญนัก ใช้นามปากกาว่า โพธิรักษ์ งานเขียนอื่นๆ ท่านไม่เคยรวบรวมเป็นเล่ม ท่านบอกว่านามปากกามากมายเกินไป จึงไม่มีอะไรเป็นโล้เป็นพาย ไม่ทำให้มีชื่อมีเสียงในด้านนักเขียน ผลงานที่ผลิตออกมาเป็นหมวดหมู่ เป็นโล้เป็นพาย ที่พอจะพาให้ท่านมีชื่อเสียงเด่นดังได้บ้างในสมัยฆราวาส นอกเหนือจากการเป็นดาราทีวีและวิทยุ ก็คือ เพลง ซึ่งส่วนใหญ่ได้รับความนิยมแทบทั้งสิ้น โดยเฉพาะผลงานชุดสุดท้าย โทน ท่านเป็นผู้ประพันธ์เพลงประกอบเกือบทั้งหมด เช่น หยาดอรุณ ฟ้าต่ำแผ่นดินสูง ชื่นรัก เริงรถไฟ กระต่ายเพ้อ ยาบอน แผ่นเสียงเพลงประกอบชุดนี้มียอดการจำหน่ายสูงสุด และคณะ The Impossible ที่ท่านร่วมไม้ร่วมมือร่วมงาน ได้นำเพลงเริงรถไฟ ชื่นรัก ไปเล่นประกวดจนได้รับรางวัลชนะเลิศ นับได้ว่าท่านคือผู้บุกเบิกการแต่งเพลงไทยในวงสตริงคอมโบขึ้นเป็นคนแรก วิถีชีวิต ด้วยความสามารถเฉพาะตนประกอบกับความขยันขันแข็ง ท่านจึงสร้างตน สร้างหลัก สร้างฐานะขึ้นได้ด้วยลำแข้ง จากพื้นฐานมือเปล่าที่ไม่มีสมบัติอะไรเลย จนอยู่ในระดับชนชั้นกลางที่มีฐานะดีพอสมควร โลกียสมบัติ ท่านมีรายได้สุทธิเฉลี่ยเดือนละ 20,000 บาท ตั้งแต่หนุ่มก่อนพุทธศักราช 2513 มีบ้านชื่อ บ้านร่ม ที่ต่อเติมตกแต่งจัดไว้อย่างสวยงาม มีรถติดแอร์ ขับไปไหนมาไหนอวดสาวๆ ตั้งแต่สมัยรถยนต์ยังไม่เฟ้อ มีเพื่อนฝูงเยอะแยะ ภาพประกอบ ด้วยหวังให้โลกมายาแลดูไม่เบื่อตา จะได้หลงรักแล้วฉุดรักเอาไว้ในโลก แต่อนิจจาไม่สำเร็จ อบายมุข เมื่อมีเพื่อนเยอะแยะ และหาเงินได้มาก หาเงินได้เก่ง จนมีเหลือใช้ฟุ่มเฟือยได้ จึงเป็นปัจจัยอันพรักพร้อม ให้เสี้ยวหนึ่งของชีวิตต้องถูกโลกมอมเมาให้หลงเพลิน เสียเวลาไปกับอบายมุขต่างๆ ไม่ว่าจะเล่นไพ่เผ โป๊กเกอร์ รัมมี่ แทงบิลเลียด โขกหมากรุก โยนโบว์ลิ่ง เล่นบิงโก แต่ก็เป็นเพียงแวบหนึ่งของชีวิตที่ต้องแวะเวียนผ่านเข้าไป ประหนึ่ง เพื่อให้ได้เรียนรู้ ให้ได้ศึกษารสชาติของความติดหลงในสิ่งที่ไร้สาระ ชีวิตรัก ท่านเป็นชายโสดที่อยู่ในวงการแห่งโลกดารา ย่อมเป็นธรรมดาที่จะต้องมีสาวๆ ห้อมล้อมบ้าง และก็หนีไม่พ้นที่จะต้องมีคู่รักตามแบบอย่างที่บุคคลทั่วๆ ไปพยายามจะมีกัน ด้วยคิดว่านั่นคือสาระสำคัญของชีวิตที่จะขาดเสียมิได้ ท่านถึงกับเคยฝันเลยไป จนถึงขั้นคิดที่จะแต่งงาน ใช้ชีวิตอย่างคนตามแบบฉบับชีวิตของชาวโลกทั้งหลาย และไม่เพียงแต่เท่านั้น ยังเตรียมตั้งชื่อทายาทไว้พร้อมเสร็จอีกด้วย แต่ในที่สุดกิเลสเหล่านี้ก็ต้องเลิกล้ม ลด ละ ตัด ปล่อยออกไปจากวิถีทางแห่งชีวิตของท่าน เมื่อท่านหันมาปฏิบัติธรรม ตัดกิเลสอย่างจริงจัง พลัง จิต ก่อนการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ตามสัมมาอริยมรรคนั้น ท่านได้ให้ความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับจิตมาก ทั้งในแง่ของวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์ เคยฝึกหัดสะกดจิตจากสถาบันค้นคว้าทางจิต แต่ก็ไม่จุใจพอ จึงหันมาศึกษาค้นคว้าและทดลองปฏิบัติเกี่ยวกับจิตในแง่ของไสยศาสตร์ ด้วยคิดว่าคงเป็นหนทางหนึ่งที่จะชักนำเข้าสู่ความเข้าใจในพลังจิต จนที่สุดกลายเป็นอาจารย์มือดีทางไสยศาสตร์ ไม่ว่าจะเข้าทรง เชิญเทพ ทรงพรหม ตั้งศาล ให้หวย รดน้ำมนต์ แก้บน สะเดาะเคราะห์ เล่นฤทธิ์เล่นเดช คงกระพัน แทงไม่เข้า ฟันไม่เข้า รับรักษาคนไข้ รักษาโรค ตายก็มี หายก็มาก ท่านเคยรักษาคนป่วยหนักเป็นโรคลิวคีเมีย มะเร็งในเม็ดเลือดหาย สร้างความประหลาดและงงงันให้กับแพทย์แผนปัจจุบันยิ่งนัก แม้ท่านจะมีพลังจิต มีฤทธิ์ทางจิต ทำได้เก่งกาจแบบประหลาดแปลกๆขนาดไหน แต่นั่นก็ไม่ใช่ทิศไม่ใช่ทางที่พาให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของพลังจิตได้ นอกจากไม่เข้าใจแล้ว หลายๆครั้งที่ต้องแปลกใจ ทึ่งและงุนงงในความพิลึกพิลึกของอำนาจจิตไปเสียอีก ก็เหลือทิศทางเดียวที่จะไขความลึกลับแห่งจิตและพลังอำนาจจิตได้ นั่นก็คือ วางมือจากไสยศาสตร์ให้หมด แล้วลงมือปฏิบัติธรรมตามแนวทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเอาจริงเอาจัง ปฏิบัติธรรม เมื่อท่านเห็นชัดแล้วว่าการศึกษาเรื่องของจิต ทั้งในแง่ของวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์ ไม่พาให้พ้นทุกข์ และไม่อาจเข้าถึงความละเอียดลออลึกล้ำในเรื่องของจิตวิญญาณได้ ท่านจึงหันมาศึกษาค้นคว้า และทดลองปฏิบัติธรรมตามแนวทางของพุทธศาสตร์ด้วยตนเองอย่างเคร่งครัด สิ่งใดชั่ว สิ่งใดเลว สิ่งใดควรเว้นออก สิ่งใดเป็นกิเลส ทั้งหยาบ กลาง ละเอียด ท่านลดละ ตัด ปล่อยทันที เช่น เลิกอบายมุขทุกชนิด เลิกเที่ยว เลิกทานเนื้อสัตว์ ลดมื้ออาหารเหลือหนึ่งมื้อ ลดปัจจัยสี่ให้เหลือน้อยที่สุด เสียสละแจกจ่ายวัตถุสมบัติ จนที่สุดเลิกละความติดหลงในเรื่องของเสียงเพลง อันเป็นกิเลสกามทั้งหลาย จนกามละเอียดและได้รู้แจ้งในอุปาทานแท้ๆ ความยึดที่คนหลงผิด ติดเสพทั้งหลายอย่างลึกซึ้ง ตลอดระยะเวลาที่ท่านปฏิบัติธรรม แม้ขณะอยู่ในเพศของฆราวาส ท่านเป็นผู้เคร่งครัดในศีล ในข้อวัตรปฏิบัติ และตบะธรรมต่างๆ อย่างยิ่ง เพื่อมุ่งสู่ความสงบระงับแห่งกิเลสตัณหา และอาสวะทั้งปวง จนกระทั่งเพื่อนร่วมงานหรือผู้ได้พบเห็น ต่างก็ไม่อาจจะเข้าใจท่าน ก็ได้แต่กล่าวกันว่า รัก บ้า ท่านใช้เวลาปฏิบัติธรรมอย่างจริงๆ จังๆ ไม่ถึง 2 ปี ก็เห็นแจ้งในกิเลสตัณหาอุปาทานทั้งหลาย และการลดละตัดกิเลส ทำให้เข้าใจซึ้งในรสแห่งธรรม สิ้นความกังขาสงสัย ข้องคาใดๆ ในเรื่องของกิเลส เมื่อล้างกิเลสได้จริง จึงรู้แจ้งความจริงในจิตวิญญาณอย่างสนิทเด็ดขาด ภาพประกอบ บางคนก็ว่าท่านบ้าซะแล้ว บางคนก็ยังไม่กล้าตัดสินว่าท่านเป็นอะไรกันแน่ แต่ผู้รู้ย่อมชี้ได้ว่าท่านเป็นอะไร นี่คือสภาพช่วงต้นของพ่อท่าน มีกิจการงานใดพึงทำ ท่านก็ทำเท่าที่ทำได้ พอสมตัว ตามเหตุตามปัจจัย สมสภาพ ออกบวช เมื่อประพฤติปฏิบัติตนจนเข้ากระแสแห่งธรรมแล้ว โลกธรรมหรือ ท่านหันหลังให้กับโลกธรรมที่แสนจะเย้ายวนใจอย่างไม่สะทกสะท้านหวั่นไหว โลกียสมบัติหรือ ท่านทิ้งโลกียสมบัติอย่างไม่แยแส ภาพสุดท้ายที่ต้องส่งเสียน้องๆ ท่านก็ได้สะสางแบ่งสรรปันส่วนความรับผิดชอบและสมบัติต่างๆ จนเรียบร้อย โดยท่านกล่าวไว้ตอนหนึ่งของบทความเรื่อง ทำไมคนจึงไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์สักที ดังนี้ ข้าพเจ้าเองก็ได้พยายามตัดภาระ ปลดปล่อยเรื่องครอบครัวนี้ หลายครั้งหลายคราเหลือเกิน ที่จริงข้าพเจ้าก็ไม่มีลูกมีเมียหรอก แต่ข้าพเจ้ามีน้องๆ ที่ต้องเลี้ยง ต้องส่งเสียให้เขาเรียน และข้าพเจ้าเป็นพี่ชายคนโต ส่วนพ่อแม่นั้นตายสิ้นบุญไปหมดแล้ว มันจึงเป็นภาระของข้าพเจ้าที่จะต้องส่งเสียเลี้ยงดูเขา ให้เขายืนอยู่กับโลกได้ ซึ่งเป็นกรรมเก่าอันตามมาให้ข้าพเจ้าชดใช้ ถ้าน้องๆ เหล่านี้เป็นลูกของข้าพเจ้าสิ ข้าพเจ้าจะพยายามรวบรัดตัดใจจากไปให้ได้ทันที เพราะข้าพเจ้าถือว่าลูกของข้าพเจ้านั้นเป็นกรรมใหม่ที่ข้าพเจ้าทำเอง ก่อเองในชาตินี้ อันไม่ใช่กรรมเก่าที่ทำมาแล้วแต่ปางก่อน ที่แก้ตัวไม่ได้แล้ว เมื่อปลงภาระเสร็จสิ้น ชีวิตท่านจึงแน่วแน่ มุ่งมั่น และพร้อมแล้วที่จะดำเนินไปเยี่ยงชาวโลกุตระทั้งหลาย ท่านตัดสินใจสละตำแหน่งหน้าที่การงาน และรายได้ทางโลก เมื่อสิ้นเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2513 เข้าสู่ความสงบในทางธรรม โดยปลูกกุฏิเล็กๆ กลางดงป่าแสม วัดอโศการาม เพื่อพำนักอาศัย และอยู่กับธรรมอย่างสงบสงบ ภาพประกอบ เมื่อถึงซึ่งภาวะที่หลุดลอย พ้นแล้วจากบ่วงโลกีย์ ก็คงเหลือไว้แต่ชีวีที่เรียบง่าย สุดแสนสบาย ภาพ อยู่กับธรรมอย่างสงบสงบ ณ กุฏิวัดอโศการาม พุทธศักราช 2513 สู่สมณเพศ เมื่อลาออกจากงานมาอยู่วัดอโศการามแล้ว ท่านใช้ชีวิตอย่างง่ายๆ สงบๆ ไม่คิดไม่นึกว่าจะมีบทบาทการงานทางศาสนาอย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้เลย แต่ชีวิตย่อมเป็นไปตามธรรม เมื่อท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบ ผู้มีดวงตาธรรมย่อมรับได้ ท่านจึงได้รับเชิญให้ไปอภิปรายธรรม เสวนาธรรม บรรยายธรรมอยู่บ่อยๆ จนได้รับปฏิกิริยาตอบโต้ ไม่เป็นที่ชื่นชมสนใจจากคนส่วนใหญ่เท่าที่ควร และรูปธรรมของท่านไม่ใช่พระ อีกทั้งการแต่งเนื้อแต่งตัวเดินเหิน ก็ไม่เหมือนคนธรรมดาทั่วๆไป ยากที่เขาเหล่านั้นจะเข้าใจ และเชื่อถือได้ คือโกนหัว ใส่เสื้อขาว นุ่งกางเกงขาสั้น เดินก้มหน้า สงบ สำรวม สังวร และไม่สวมรองเท้า แค่เห็นก็เกิดจิตต้าน นึกดูถูก ด้วยคิดว่าเอาคนบ้ามาบรรยายธรรม ท่านจึงได้คิดว่าหากจะทำงานศาสนาต่อไปก็สมควรบวช เพื่อความสมรูปสมนามลงตัว เพียงแค่ท่านนุ่งห่มเป็นพระเท่านั้น ก็ได้รับความยอมรับนับถือแล้ว ยิ่งแสดงธรรมก็ยิ่งมีน้ำหนักสอดคล้อง ชีวิตท่านจึงก้าวเข้าสู่สมณเพศ เมื่อวันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2513 โดยพระราชวรคุณเป็นพระอุปัชฌาย์ฝ่ายธรรมยุต และได้ขอใช้ฉายาในสมณเพศว่า พระโพธิรักขิโต